บทที่ 17 สวนทาง ใบบัวจอดรถที่หน้าบ้าน ไขประตูรั้วแล้วเดินเข้าไปข้างใน เช้าๆแบบนี้ แทนไทยมักจะไม่อยู่บ้าน ถ้าไม่มีงานรับจ้าง ก็ไปช่วยเพื่อนๆทำนา ตากลมโตมองไปรอบๆบ้าน นำถุงผ้ากับถุงกับข้าว ที่นินรัตน์ฝากมาแขวนไว้ใต้ถุนบ้าน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอจะขึ้นไปดูความเรียบร้อยบนบ้าน เข้าครัวหุงข้าว แล้วเก็บเสื้อผ้าของเขากับหลานไปซัก แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว งานพวกนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเธอ เธอไม่ควรมายุ่งวุ่นวายกับที่นี่อีก คิดได้ดังนั้นก็หันหลังกลับ อุ๊ย จังหวะที่หันกลับมา ร่างบางปะทะเข้ากับอกแกร่งของคนที่มายืนสอหลังเข้าอย่างจัง แทนไทยมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เขาไม่ได้ออกไปทำงานเหรอ พี่แทน ขยับถอยหลังเมื่อใกล้ชิดกันมากเกินไป แต่ก็ช้าไปกว่าแขนแกร่งที่รัดลงมาที่เอว ยึดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ใบบัวตกใจ พยายามตั้งสติ แกะแขนเขาออกจากเอว เอาอะไรมาฝากพี่ เสียงห้าวทุ้มกระซิบชิดใบหู ใบบัวเบี่ยงหลบ เมื่อแทนไทยก้มลงมาจนใบหน้าชิดกัน หัวใจดวงน้อยเต้นระส่ำ เกิดอะไรขึ้น ทำไมแทนไทยทำแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เคยเป็น เธอไม่น่ามาที่นี่เลย ครูมิ้มฝากกับข้าวกับเสื้อผ้ามาน่ะ ปล่อย เดี๋ยวมีคนมาเห็น มือของหญิงสาวค้ำไว้ที่อกแกร่ง เมื่อเริ่มต้านกำลังของเขาไม่ไหว แทนไทยขมวดคิ้ว กับข้าวพอเข้าใจได้ แต่เสื้อผ้าคืออะไร เขาไม่เคยเอาเสื้อผ้าไปทิ้งไว้ที่ไหน แต่ก็ช่างเถอะ เพราะตอนนี้คนในอ้อมแขนของเขาน่าสนใจที่สุด เขาเห็นเธอขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้าน ก่อนจะไขกุญแจเข้ามา ยืนดูว่าเธอจะทำอะไรต่อ แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะคนตัวเล็กไม่ทำอะไรให้เขาเลย ไม่ขึ้นไปบนบ้าน ไม่ถูบ้าน ไม่ล้างชาม และไม่ซักเสื้อผ้าให้เขาเหมือนเดิม คิดแล้วก็โมโห ตั้งใจจะทำตัวห่างเหิน แต่พอถูกเมินใส่กลับทำใจไม่ได้เสียเอง ทำไมไม่บอกพี่ว่าสอบติดที่เชียงใหม่ คำถามของเขาทำให้คนในอ้อมแขนหยุดดิ้น เขาอยากรู้ด้วยเหรอว่าเธอสอบติดที่ไหนบ้าง เห็นพี่ยุ่งๆน่ะ เลยไม่ได้บอก เรื่องน่ายินดีเช่นนี้ เธออยากบอกให้เขารับรู้ แต่เขาแยกรวงข้าวออกไป เธอเลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขา ตลกมากสินะ ที่พี่รู้เรื่องนี้เป็นคนสุดท้าย คิดแล้วก็น้อยใจ ถ้ากำไรไม่บอก พวกในวงเล่าไม่พูด เขาคงต้องรู้ตอนที่เธอไปเรียนแล้ว มันไม่เกี่ยวกันหรอกพี่ จะรู้ตอนไหนก็เหมือนกัน ปล่อยพี่ ประตูบ้านเปิด เดี๋ยวมีคนมาเห็น ไม่ปล่อย รู้ตอนไหนก็เหมือนกันหรอ บัวไม่อยากให้พี่รู้เรื่องของบัวมากเลยใช่ไหม อะไรอีกล่ะพี่ พี่เป็นอะไร มาโมโหใส่ฉันทำไม ฉันสอบได้ที่ไหน จะเรียนอะไรก็เรื่องของฉัน อย่ามาวุ่นวายกับฉันเลยพี่ เอาเวลาไปดูแลคนของพี่เถอะ ปล่อย หมายความว่าไง ครูมิมเขารักพี่มากนะ พี่สองคนเหมาะสมกัน ฉันโตแล้วนะพี่ ไม่ควรมาวุ่นวายที่นี่อีก ครูเขาจะไม่สบายใจ ใบบัวมองหน้าชายหนุ่ม เพื่อยืนยันว่าเธอพูดออกมาจากใจจริง นินรัตน์กำลังหึงเธอกับแทนไทย ไม่ต้องเอาคนอื่นมาอ้าง บัวกำลังจะทิ้งพี่ใช่ไหม ทิ้ง ใช่ บัวกำลังจะทิ้งพี่กับลูกใช่ไหม พี่กับรวงคือภาระของบัวใช่ไหม ถึงได้อยากไปให้พ้นๆ แขนแกร่งกระชับแน่นขึ้น จนหน้าอกคนตัวเล็กแนบชิดไปกับหน้าอกของเขา ตากลมโตมองหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจ คำว่าทิ้งที่เขาพูดมา มันหมายความว่ายังไง เธอไม่เคยทิ้งเขา ไม่เคยทิ้งหลาน แต่มันถึงเวลาแล้วที่เธอต้องไป เพื่ออนาคตของตัวเอง จบมัธยมปลายก็ต้องไปเรียนต่อ เหมือนกับที่คนอื่นเขาทำกัน ฉันไม่เคยทิ้งหลาน แล้วที่กำลังทำนี่คืออะไร เชียงใหม่นะ ไม่ใช่ปากซอย แค่สมัครสอบก็ทิ้งกันแล้ว อะไรล่ะพี่แทน นั่นมันอนาคตของฉันนะ ฉันไปเรียนต่อ ไปแค่ไม่กี่ปีก็จบ เดี๋ยวก็กลับมา ทุกอย่างก็เหมือนเดิม พี่ก็มีคนดูแลแล้ว รวงข้าวกำลังจะมีแม่ใหม่ หน้าที่ของฉันก็หมด พี่ยังจะเอาอะไรอีก พี่ไม่ให้ไปเรียนเชียงใหม่ พี่แทน บัวจะเรียนอะไรก็ได้พี่จะส่งเอง แต่พี่ไม่ให้บัวไปเชียงใหม่ ทำไมล่ะพี่ นั่นมันอนาคตของฉันนะ ฉันอยากเป็นหมอ ก็ไม่ให้ไปไง แทนไทยยังยืนยันคำเดิม เหตุผลละพี่ ถึงแม้จะไม่พอใจกับการกระทำและคำพูดของเขา แต่บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจทำให้ใบบัวอยากรู้เหตุผล ถ้ามันฟังขึ้นและพอทดแทนกันได้ เธอจะเก็บไปคิดอีกที ตากลมโตมองหน้าเขาอย่างรอคอย อยากฟังเหตุผลว่าเพราะอะไร เขาถึงลุกขึ้นมาต่อต้านเธอ แทนไทยมองคนในอ้อมแขน เขาเป็นห่วงและกังวลสารพัด ถ้าปล่อยเธอไป เขากลัวว่าเธอจะไม่กลับมา ถึงตอนนั้น ใบบัวจะมีตัวเลือกใหม่ และเขาจะเป็นคนนอกสายตาของเธอ พี่เป็นห่วง พี่ไม่อยากให้บัวไปอยู่ไกลบ้าน เหตุผลของเขาทำให้ใบบัวยิ้มออกมา เป็นยิ้มที่เย้ยหยันตัวเอง เธอคาดหวังว่าจะได้ยินอะไรจากเขา กรลำพาโทรมาคุย และย้ำเรื่องอนาคต พี่เพลงคงรู้และได้ยินอะไรมา อนาคตคือสิ่งที่เธอต้องคว้าเอาไว้ เรื่องอื่นให้มันเป็นไปตามครรลองของชีวิต เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะมาเอง อีกอย่าง คนที่กำลังกอดเธออยู่ เขาก็มีเจ้าของแล้ว แค่นี้ใช่ไหมพี่ ปล่อย พูดจบก็แกะแขนเขาออกจากเอวแล้วหันหลังกลับ พี่ชอบบัว เหตุผลแค่นี้พอจะทำให้บัวอยู่กับพี่อยู่กับลูกได้ไหม คำว่าชอบที่ดังมาจากคนที่อยู่ข้างหลัง ทำให้หัวใจดวงน้อยเต้นแรงก็จริง แต่ก็ยังน้อยกว่าสมองที่สั่งการว่า อย่าให้อะไรมาทำลายอนาคตของตัวเอง แทนไทยแค่ชอบแต่ไม่ได้รัก ไม่ว่าเขาจะพูดคำนี้เพื่ออะไรก็ตาม เธอต้องมีสติและคิดให้มาก ตอนนี้เขามีคนของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันเขาก็ไม่ใช่คนของเธอ รั้งเธอไว้ด้วยคำว่าชอบ แต่มอบหัวใจให้คนอื่น แล้วเธอจะอยู่เพื่ออะไร เธอก็มีหัวใจ เจ็บได้และรักเป็น เรื่องระหว่างเขากับเธอไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะครั้งหนึ่ง เขาเคยยกขันหมากขึ้นไปขอพี่สาวเธอมาแล้ว ถึงแม้เธอจะไม่สนใจเรื่องนั้น แต่สถานะที่เขาให้ก็ไม่ชัดเจน เขาต้องการให้เธอเป็นคนในความลับของเขาใช่ไหม แต่ฉันไม่ได้ชอบพี่ ฉันไม่เคยคิดอะไรกับพี่ ขอร้องเถอะพี่แทน อย่าทำแบบนี้กับฉันอีกเลย ฉันยังนับถือพี่อยู่นะ พูดจบ ใบบัวก็เดินออกไป โดยไม่หันมามองคนที่ยืนอยู่ข้างหลังอีกเลย น้ำตาไหลออกมา เมื่อต้องตัดใจไปจากเขาจริงๆ อีกหน่อยมันก็ได้กัน อีบัวมันเป็นชู้กับไอ้แทนตั้งแต่นมยังไม่ตั้งพาน โอ้ยอีเด็กใจแตกแย่งผัวพี่สาว โอ้มันเอากันไปถึงไหนแล้ว คำพูดเหล่านี้ยังดังก้องอยู่ในหู ถึงแม้จะไม่สนใจ แต่ก็เสียใจที่ถูกมองผิดมาตลอด พ่อกับแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถ้าเธออยู่กับแทนก็เท่ากับว่า เธอยอมให้คำดูถูกพวกนี้เป็นจริง มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยจอดข้างทาง เมื่อน้ำตาไหลออกมา จนขับต่อไปไม่ไหว ลมที่พัดผ่านยอดข้าวมาประทะผิวกาย ทำให้หนาวจนจับขั้วหัวใจ กอดตัวเองแล้วปล่อยน้ำตาให้ไหลลงมาเป็นสาย ทำไมมันเจ็บขนาดนี้ แกไม่ได้รักเขาบัว แกไม่ได้รักพี่แทน พูดจบก็ปล่อยก้อนสะอื้นออกมา เธอไม่ได้รักแทนไทย ไม่เคยรัก แล้วก็ไม่คิดจะรักด้วย แทนไทยมองตามหลังใบบัวไปจนลับตา คงไม่ต้องหาคำตอบอีกแล้ว ทุกอย่างมันชัดเจน ในขณะที่เขาหาหัวใจของตัวเองเจอ และพร้อมจะก้าวข้ามทุกอย่างไปด้วยกัน แต่ต้องพังลง เมื่อคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ที่ผ่านมาเขาคิดว่า เพราะเขาไม่ชัดเจน ใบบัวเลยไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า เธอไม่ได้คิดและไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลยสักนิด บทที่ 18 คำสอนของพี่เพลง ใบบัวมาหากรลัมพาที่บ้าน เพราะต้องการหาคนให้คำช่วยปรึกษา เธอไม่มีใครเลยจริงๆ เพื่อนสนิทที่โรงเรียนก็แทบจะไม่มี เพราะไม่เคยใช้ชีวิตแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไป เลิกเรียนหรือเสาร์อาทิตย์ ก็อยู่ทำงานบ้านและเลี้ยงหลาน ช่อผกาไม่เคยสนใจเธอ พ่อกับแม่ยิ่งแล้วใหญ่ วันๆทำแต่งาน เพราะต้องหาเงินใช้หนี้ธ.ก.ส.ทุกเดือน กรลัมพาจึงเป็นที่พึ่งเดียวของเธอ พี่เพลงรักและเอ็นดูเธอไม่ต่างจากน้องสาว ช่อผกาเป็นพี่แท้ๆ ยังไม่เคยให้แบบนี้กับเธอเลย ใบบัวจึงไว้ใจ และเปิดใจคุยกับกรลัมพาทุกเรื่อง พี่เพลง ทันทีที่เห็นหน้ากรลัมพา ใบบัวก็วิ่งเข้ามากอดแล้วสะอื้นไห้ ไม่ต่างจากเด็กที่ขวัญเสีย พายุก็ตกใจกับอาการของเด็กสาวเช่นกัน บัว เป็นอะไรมาคะ เกิดอะไรขึ้น ในขณะที่กรลัมพาถามคนในอ้อมแขน คนที่ยืนดูเหตุการณ์ก็เริ่มคิดไปไกล อย่าบอกนะว่าเมื่อคืน แทนไทยทำตามที่คำยุของไอ้พวกนั้นจริงๆ พี่แทน พี่แทนเขา เมื่อได้ยินใบบัวเอ่ยชื่อแทนไทย พายุก็โมโหจนเลือดขึ้นหน้า ไอ้แทนมันทำอะไร เสียงที่ดังมาจากด้านหลัง ทำให้เด็กสาวสะดุ้ง กรลัมพาหันไปดุสามีที่โวยวายไม่เข้าท่า พี่ลมอย่าเสียงดังสิคะ พี่ถามว่าแทนมันทำอะไร แทนที่พายุจะสลด กลับเสียงดังมากขึ้นกว่าเดิม พี่ลมออกไปก่อนนะคะ เพลงจะคุยกับน้องเอง ใจเย็นๆก่อนนะคะ กรลัมพากล่อมคนเลือดร้อน ตกลงพายุอยู่ข้างไหนกันแน่ เมื่อคืนยังยุให้แทนไทยปีนเสาบ้านใบบัวอยู่เลย บอกพี่มาบัว พี่จะเอาเลือดหัวมันออก พายุยังไม่ไปไหน ใบบัวก็ไม่ต่างจากน้องสาวของเขา ถ้าแทนไทยทำแบบนั้นจริงๆ ต้องเอาเลือดหัวออกก่อน แล้วค่อยคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ เมื่อเช้า บัวไปส่งรวงข้าวที่บ้านพักครู ครูมิ้มฝากกับข้าวมา มีถุงเสื้อผ้ามาให้พี่แทนด้วย บัวเลยเอาไปให้พี่แทนที่บ้าน คำพูดที่เหลือค้างไว้แค่ริมฝีปาก เมื่อพายุขัดขึ้น มันข่มขืนบัวใช่ไหม พี่ลม กรลัมพาดุสามี พี่จะฆ่ามัน ทำแบบนี้ได้ยังไง พูดจบ พายุก็ตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์ พี่ลม พี่แทนไม่ได้ทำแบบนั้นกับบัว เขาแค่บอกว่าไม่ให้บัวไปเรียนต่อที่เชียงใหม่ ใบบัวรีบบอกกับพายุ ก่อนที่เขาจะไปเอาเรื่องแทนไทย เท้าที่ก้าวเดินหยุดชะงัก ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ไม่มีเรื่องที่เขากลัวเกิดขึ้น ถึงแม้แทนไทยจะรักใบบัว แต่เขาก็ไม่ชอบใจถ้าแทนไทยจะทำแบบนั้น กรลำพาลอบหายใจโล่งอก เธอก็แอบกลัวว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเช่นกัน พี่แทนเขาบอกว่าจะส่งบัวเรียน แต่บัวต้องไม่ไปเรียนที่เชียงใหม่ ใบบัวเล่าต่อ คุณแทนคงเป็นห่วงใบบัวจ้ะ กรลำพาให้เหตุผล พี่แทนเขาบอกกับบัวว่า ขอให้บัวอยู่กับเขา พายุกับกรลำพามองหน้ากัน เมื่อได้ฟังคำพูดต่อมาของเด็กสาว แล้วบัวชอบคุณแทนหรือเปล่าคะ กรลำพาถามตรงๆ เพราะเรื่องนี้คือปัญหาใหญ่ที่ต้องรีบแก้ไข ถ้าสองคนนี้ชอบกันจริงๆก็ไม่ผิด เพียงแต่เรื่องมันจะยาก เพราะสถานการณ์ที่ทั้งสองเป็นอยู่ค่อนข้างขัดกับจารีตประเพณี อีกอย่างแทนไทยก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน และใบบัวก็ยังเด็ก เธออยากให้ใบบัวมองไปข้างหน้า คว้าอนาคตเอาไว้ก่อน แต่ถ้าเด็กสาวไปโดยที่ไม่รู้ใจตัวเอง ก็จะมีปัญหาตามมา อยู่ไกลกัน ความคิดถึง ความหวาดระแวงก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อถึงตอนนั้น ใบบัวจะไม่มีสมาธิเรียน บัวไม่รู้ พี่แทนบอกว่าชอบบัว แต่เขามีครูมิ้ม กรลำพาดันไหล่ใบบัวออกจากอก มองหน้าเด็กสาวที่ก้มหน้าไม่สบตาเธอ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใบบัวคิดอะไรอยู่ หญิงสาวจูงใบบัวขึ้นไปบนบ้าน คงต้องเปิดอกคุยกัน ใบบัวกำลังสับสน และแทนไทยก็ไม่ชัดเจน บอกชอบใบบัว ในขณะที่มีผู้หญิงอีกคนแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเป็นเจ้าของเขา พายุถอนหายใจ คล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขับออกไปจากบ้าน บทจะบ้าขึ้นมา แทนไทยก็บ้าได้มากกว่าที่เขาคิด เรื่องคุณแทนกับครูมิ้ม พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาสองคนไปถึงไหนกันแล้ว แต่บัวบอกว่า ครูฝากถุงผ้ามาคืนคุณแทน แสดงว่าเขาทั้งสองคนคงลึกซึ้งกันแล้ว กรลำพาเริ่มอธิบาย เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ใบบัวเก่งและเข้มแข็ง แต่ยังขาดวุฒิภาวะ อาจจะยังคิดเรื่องนี้ไม่รอบคอบ บัวรู้ ค่ะ บัวรู้ใช่ไหมคะว่าเขาสองคนมีอะไรกันแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้แล้วต้องทำยังไงคะ บัวต้องถอยออกมาค่ะ ใช่ค่ะ บัวต้องถอยออกมา พี่ถึงถามว่าบัวคิดอะไรกับคุณแทนหรือเปล่า บัวรักเขาไหมคะ บัวไม่ได้รักพี่แทน พูดจบก็สะอื้นไห้ออกมา กรลัมพาดึงเด็กสาวเข้ามากอด ลูบแผ่นหลังเพื่อปลอบโยน ไม่เป็นไรนะบัว ไม่เป็นไร พูดกับพี่นะคะ เราจะช่วยกันแก้ไข บัวไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร บัวเสียใจที่พี่แทนรักครูมิม เวลาที่บัวไม่เห็นหน้าเขา บัวก็คิดถึง มันคือความรักค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าความรัก บัวรักคุณแทน บัวไม่รู้ตัวว่ารักเขา เพราะอยู่กับเขาตลอดเวลา แต่พอห่างกันเลยรู้สึกแบบนี้ สิ่งที่บัวไม่เข้าใจมันคือความรัก และเสียใจมากที่เขามีคนอื่น พี่เพลง บัวอายุยังน้อย โลกใบนี้กว้างใหญ่มากค่ะ ตรงที่บัวยืนอยู่มันแค่จุดเล็กๆ พี่จะพูดกับบัวตรงๆนะคะ บัวเกิดในครอบครัวชาวนา สังคมที่นี่ยังไม่เปิดกว้างเท่าไหร่ ชาวบ้านยังติดกับค่านิยมเดิมๆ บัวเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ จะส่งให้มันเรียนไปทำไม เดี๋ยวมันก็มีผัว ค่ะ เด็กสาวรับคำ เพราะคำนี้แม่เธอก็พูดเข้าหูอยู่บ่อยๆ พี่จะบอกว่า ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว การศึกษาคือสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งที่ชาวบ้านพูดแบบนั้น เพราะเขาเห็นเด็กที่เรียนไม่จบ มีครอบครัว แล้วทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ภาพแบบนี้มีเยอะมาก เลยกลายเป็นความเคยชิน เขาเลยคิดว่าเด็กทุกคนจะเหมือนกันหมด ไปเรียนแล้วท้องกลับบ้าน สุดท้ายก็กลับมาทำนา หรือไม่ก็รับจ้างทั่วไป ค่ะ คุณแทนบอกว่าชอบบัว แต่บัวก็รู้ว่าเขามีคนอื่น พี่เลยอยากให้บัวมองอนาคตของตัวเอง บัวอยากจะเป็นแบบไหน บัวเคยบอกพี่ว่า ชาวบ้านนินทาสารพัดว่าบัวกับคุณแทนเป็นชู้กัน บัวเสียใจเพราะบัวไม่ได้ทำ แต่ถ้าบัวอยู่กับคุณแทน นั่นเท่ากับว่าบัวยอมรับคำนินทาพวกนั้น พี่รู้ว่าบัวไม่ได้ทำอะไรนอกลู่นอกทาง แต่คนอื่นเขาไม่ได้มารู้กับเรา ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริง คุณแทนมีเงินเลี้ยงบัวได้สบายๆ แต่บัวจะทนกับคำนินทาพวกนี้ได้แค่ไหน จริงอยู่ เดี๋ยวพวกเขาก็เลิกพูดกันไปเอง แต่มันจะเป็นแผลในใจบัวไปตลอด หมอไม่ได้สอบติดกันง่ายๆนะคะ บัวทุ่มเทแค่ไหน เหนื่อยแค่ไหนถึงจะสอบติด สละสิทธิ์เพราะไม่มีเงินเรียนพี่เข้าใจ แต่ถ้าไม่ไปเพราะสับสนกับความรู้สึก พี่อยากให้บัวคิดให้ดีๆ ถ้าคุณแทนรักบัว เขาต้องรอได้ และถ้าบัวรักเขาอยากอยู่กับเขา บัวต้องทำให้ชีวิตตัวเองอยู่เหนือทุกคนให้ได้ก่อน พี่พูดแบบนี้บัวเข้าใจไหมคะ ค่ะ ใบบัวพยักหน้ารับ ถ้าบัวไม่ไปเรียน และอยู่กินกับคุณแทน ชาวบ้านจะนินทาสารพัด คุณแทนต้องหลุดจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน มีข้อครหาอีกมากมายตามมา แต่ถ้าบัวเรียนจบหมอ และมาแต่งงานกับคุณแทน วันนั้นจะไม่มีใครดูถูกบัวได้อีกเลย หมอเป็นอาชีพที่ทุกคนต่างก็ให้เกียรติ ถ้าบัวอยากมีความสุข บัวต้องตัดตรงนี้ทิ้งไปก่อน ไปเรียนนะคะ จบมาค่อยว่ากัน อนาคตยังอีกไกล บัวยังต้องเจอกับอะไรอีกมากมาย โลกใบนี้กว้างกว่าที่บัวคิดค่ะ วันข้างหน้า ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม แต่บัวจะภูมิใจที่ได้เลือกทางเดินให้ชีวิตตัวเอง พี่เพลง พี่ไม่ได้ให้บัวดูถูก หรือมองข้ามอาชีพของพ่อแม่ ทุกวันนี้พี่ก็มีสามีเป็นชาวนา ตัวพี่เองก็เป็นชาวนา แต่ก่อนที่พี่จะมาอยู่ที่นี่ พี่ก็เรียนจบสูง มีงาน มีเงินเก็บ วันข้างหน้าถ้าพี่อยู่กับพี่ลมไม่ได้ พี่ก็ยังมีทางไป เพราะพี่เรียนจบ เอาความรู้ไปหางานทำและเลี้ยงตัวเองได้ การศึกษาและใบปริญญาคือความภูมิใจ และจะอยู่กับเราไปจนวันตาย อีกอย่าง คุณแทนบอกว่าชอบแต่ไม่ได้พูดว่ารัก บัวคิดตรงนี้ให้ดีๆนะคะ พี่ไม่ได้ยุหรือทำให้บัวไขว้เขว พี่แค่อยากให้คิด บัวรู้ค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว บัวต้องทำยังไงคะ จะตัดสินใจยังไง ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินหรือค่าเทอมนะคะ อย่างที่พี่บอก ถ้าบัวไปเรียนหมอ พี่จะออกค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ก่อน ที่นา ถ้าพ่อบัวจะขายจริงๆ พี่จะซื้อไว้ บัวเรียนจบมีงานทำมีเงินเดือน ก็มาซื้อคืนไป พี่สนับสนุน และอยู่ข้างบัวนะคะ คุณแทนเป็นคนดี แต่พี่อยากให้บัวได้ใช้ชีวิตให้คุ้มก่อน อะไรถ้ามันเป็นของเรามันก็เป็นของเรา ดูอย่างพี่กับพี่ลมสิคะ อยู่ไกลกันแค่ไหน พอถึงเวลาเราก็มาเจอกัน และพี่ก็ภูมิใจที่ได้รักเขา ขอบคุณนะคะพี่เพลง โชคดีเหลือเกินที่บัวได้รู้จักพี่ ขอบคุณสำหรับคำปรึกษาและคำแนะนำนะคะ ถ้าไม่มีพี่ บัวคงคิดไม่รอบคอบ ไม่ค่ะ พี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พี่แค่พูดในสิ่งที่พี่คิด บัวเป็นคนเก่ง วางแผนอนาคตของตัวเองไว้แล้ว อย่าเดินสะดุดก็พอ หมอจะทำให้บัวก้าวข้ามทุกคำดูถูกและคำนินทาไปได้ ถ้าถึงวันนั้น บัวจะอยู่กับคุณแทนได้อย่างสบายใจและมีความสุขที่สุด พี่แทนคงไม่รอบัว พูดไม่เต็มเสียงนัก เพราะอายที่บอกความรู้สึกที่มีกับแทนไทยให้กรลำพารู้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ถ้าคุณแทนเขาไม่รอ ก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักบัวจริงๆ เราจะไปหวังหรือคาดหวังให้คนอื่นคิดเหมือนเราไม่ได้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ พี่เชื่อนะคะ พอวันนั้นมาถึง บัวจะรู้ว่าสิ่งที่บัวเลือกในวันนี้ คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับบัว ไม่ร้องนะคะ สู้ๆ บัวรักพี่เพลงที่สุดเลยค่ะ พี่ก็รักบัวค่ะ มาดูนี่ดีกว่า พูดจบ กรลำพาก็ส่งกล่องของขวัญให้ใบบัว อะไรคะพี่เพลง ของขวัญสำหรับนักเรียนแพทย์คนใหม่ แกะดูสิคะว่าชอบหรือเปล่า พี่อยากเห็นวันที่ใบบัวใส่เสื้อกาวค่ะ หมอบัวของพี่ พี่เพลง ใบบัวยังกอดกรลำพาไว้แน่น พี่เพลงของเธอใจดีที่สุด เหมาะสมแล้วที่ได้ผู้ชายที่แสนดีที่สุดอย่างพี่ลมเป็นสามี เธอจะทำตามคำสอนและคำแนะนำที่กรลำพาบอก พ่อต้องขายนาเพื่อส่งเธอเรียน เธอจะทำให้พ่อแม่ผิดหวังไม่ได้ แทนไทยชอบแต่ไม่ได้รัก ทุกวันนี้เขาก็มีคนอื่น ถ้าเขารักเธอจริงๆ เขาต้องรอได้ โลกนี้ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว เธออาจจะเจอใครที่ดีกว่าเขา เธออาจจะเจอใครที่ดีกว่าเขาก็ได้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ทุกอย่างจะมาถึง เมื่อถึงเวลาของมัน